เสียดายเชียร์รีเทิร์น คู่รักพระนาง ปิดฉากรัก 8 ปี ล่าสุดฝ่ายชายโผล่ส่งใจให้ เพิ่งประกาศปิดฉากรัก 8 ปีไปหมาดๆ ระหว่างกรีน อัษฎาพร และธันวาสุริยจักร ที่เลิกกันเพราะเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไลฟ์สไตล์ ด้วยความชอบที่ต่างกัน เรากับเขาพยายามปรับกันแล้ว ก็ยังหาจุดตรงกลางไม่เจอสักที คอนเฟิร์มไม่มีเรื่องมือที่ 3 ล่าสุดสาวกรีนได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว หลังให้สัมภาษณ์ครั้งแรก หลังเลิกธันวา ระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้โอเคขึ้นแล้ว พร้อมลุยงานและไปเรียนต่อแล้วค่ะ ในขณะที่หนุ่มธันวาคอมเมนต์ส่งอีโมจิหัวใจสีแดง 3 ดวง ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ระบุว่า เสียดาย กลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม ขอบคุณที่ยังรักและนึกถึงกรีนนะคะ มิตรภาพแบบนี้น่ารักค่ะ รักษาไว้นานๆนะคะ เสียดายจัง แว็บแรกคือตกใจมาก ยังไงก็สู้ๆนะคะ ทั้งคู่เลย เป็นต้น